นี่คือ Polo ที่เสริมช่วงไหล่ให้ดูล่ำขึ้น เป็น Polo รุ่นใหม่จาก Sartoria Katia ที่มีดีไซน์ช่วงปกนะครับช่วยเสริมช่วงฐานคอ แล้วก็หนอกคอของเราให้ดูแน่นมากขึ้น เพราะไม่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงเนี่ยจุดหมายคือทำให้คนจดจำใบหน้าของเราให้มากที่สุด และสิ่งที่แบกหน้าแล้วก็หัวของเราเอาไว้ก็คือคอครับ ดังนั้นการมีฐานคอที่ดูแน่นดูแข็งแรงเนี่ยมันจะช่วยเสริมบุคลิกของเราให้ดูน่าจดจำมากยิ่งขึ้น มันจะช่วยแก้ปัญหาได้มากๆเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองคอเล็ก หรือว่าดูคอยาวมากเกินไปนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยก็คออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยพอใส่เป็น Polo ตัวนี้เข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูแบบแน่นขึ้น อีกอย่างคือมีการทบตะเข็บที่ปลายแขนตรงเนี้ยนะครับทำให้มันมีการเน้นมวลของช่วงแขนของเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่รำคาญจำตัวเนี้ยก็จะยังเข้ามาช่วยเสริมมวลของต้นแขนของเราได้โดยที่มันไม่ต้องถูไถกับแขนของเราหรือว่ากองขึ้นมาย่นอยู่ตรงหัวไหล่ ผ้าปิเก้ที่เราเลือกใช้นะครับก็จะทำจาก organic cotton คุณภาพสูง ซึ่งเป็นเหตุผลที่เราสามารถที่จะถักทอมันออกมาให้มันเรียบเนียนแล้วก็บางเบา แล้วก็ใส่สบาย เวลาที่เราสวมแจ็คเก็ตทับเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนแล้วก็ไม่ระคายผิวเท่ากับผ้าปิเก้ปกติที่มันแทบจะขัดผิวเราจนแสบเลยด้วยซ้ำอันนี้ก็จะเรียบเนียนบางใส่สบาย อันนี้บอกก่อนว่าเป็นคอลเลกชันที่ผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการดีไซน์กับเขานะฮะ แต่ core idea ที่สำคัญที่สุดที่เรายึดเสมอเนี่ยก็คือ Sartoria Katia ต้องไม่เลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงเอามาทำเสื้อผ้าให้มันดูดีแค่ในสเปค ไม่ใช่แค่เขียนว่าเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้และบอกว่ามันดี แต่ว่าเรารีดเค้นเอาประสิทธิภาพของวัตถุดิบเนี่ยออกมาเพื่อที่จะให้มันแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้การสวมเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันสบายขึ้นแล้วก็ดูดียิ่งขึ้น